ครับ เอออย่างออนไลน์เนี่ยวันนี้ฟังน้องคนหนึ่งที่อยู่ CCTV อะนะครับ
ครับ
เขาก็พูดถึงว่าไอ้ speech ของสีจิ้นผิงล่าสุดเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการสร้างไอ้ QR Health นะครับการตรวจสุขภาพด้วยแอป QR ทั้งโลกเนี่ยที่จีนพัฒนาไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้ผลอย่างดีที่มันจะมีการ alert คนใกล้ๆด้วยว่าถ้าเกิดเราสมมุติเราติดโควิดอยู่เนี่ยเราเดินไปใกล้ๆอาจารย์เนี่ยมันจะ เครื่องของอาจารย์ที่โหลดแอปนี้ไว้เนี่ยมันจะเตือนอาจารย์เลยว่าให้ออกห่างจากผมทันที
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวเชื้อโรคกำลังมาเข้าใกล้อาจารย์เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ พูดถึงเรื่องสถิติไอ้11 11ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้พฤติกรรมการจับจ่ายคนเปลี่ยนไปเยอะมากสำหรับสังคมจีนอันเนื่องมาจากโควิดนะบอกเดิมทีเดียวคิดว่าคนหนุ่มคนสาวจะเป็น นักช้อปปิ้งนะครับแต่ว่าตอนนี้คนสูงวัยที่อยู่กับบ้านเนี่ยกลายเป็นนักช้อปปิ้งตัวยงของสังคมจีนตอนนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีศัพท์ใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเราอาจจะคุ้นกับเรื่องของ
ครับ อืม
new normal แต่ตอนนี้มันกำลังพูดกันถึง now normal next normal แล้วอาจารย์
อืมอืม
นี่มันไปอีก step หนึ่งแล้ว
ไปอีก step หนึ่งครับ
อ่าฮะครับ
แล้วก็คนที่ <coughs> มีสูงอายุก็ดีคนที่มีเงินซื้อของก็ดีเนี่ยคือเมื่อก่อนเวลาอยากได้อะไรเนี่ยมันต้องลงทุนออกไปข้างนอกไงไปซื้อ
ครับอืม
แต่วันนี้อยากได้อะไรไม่ต้องออกไป
ครับ
กดซื้อได้เลยดังนั้น
เออ
มันเป็นการซื้อโดยสิ้นเปลืองเยอะฮะไม่ได้ซื้อจากความต้องการด้วยนะครับ
ครับ อืม ใช่ใช่
ฮะเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าซื้อของมาเนี่ยยังวันทียังไม่ได้แกะเลย
อะฮะ
ยังไม่ได้แกะเลยพอเข้าไปท่องเน็ตเจอซื้ออีกแล้วเอาซื้อมาแล้ว
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะนั้นนี่มันกลายเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าเราซื้อของบางครั้งเราไม่ได้ต้องการจริงๆหรอกแต่ว่าเราเห็นแล้วก็เลยคิดว่าราคามันถูกอยากได้นะก็ซื้อมาพอมาเจอเห็นเอ้ยน่าซื้อมาเก็บอีกแล้วก็กลายว่ามันก็กลายว่าไปบริโภคเกินความต้องการซึ่งมันก็เลยไป
ครับ อะฮะ เออ ครับ
spark ทำให้ตัวอีคอมเมิร์ซมันโตแต่แน่นอนในแง่ของผู้ประกอบการพอเห็นพฤติกรรมของคนแบบนี้นี่คือโอกาสของคุณถูกไหมครับโอกาสของเราละผู้ประกอบการก็ต้องรู้แล้วว่า
อืม ครับ อา ใช่
next gen นะครับ
ครับ
next normal เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
เออๆ
มันคือคนที่พร้อมที่จะซื้อของโดยที่ตัวเองไม่ได้มีความต้องการจริงๆ
ครับ <chuckles> ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ไอ้ตรงโซเชียลมีเดียที่ยัดของมาเข้ามาอะไรก็ดีเนี่ยนะครับคือผมเนี่ยไปหาซื้อหูฟังที่ไมค์ค่อนข้างดีเพราะเวลาเราใส่หูฟังไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมก็ไป
เออ อะฮะ ครับ ครับ เออ ครับครับ
search คำว่า
อืม
อะไรนะหูฟังที่ไมค์ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะ
เออครับ
แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะมาทุกวัน มาในโซเชียลมีเดียเลยครับหูฟังขั้นเทพ
เออ
รู้ใจ
ไมค์ขั้นเทพไมค์ขั้นเทพมาเต็มเลยนะ เพราะการ search เพียงครั้งเดียวครับ
เออ ครับ
แล้วราคาไม่แพงมันยั่วยวนจริงๆ
ใช่ราคาไม่แพงครับ 3,000 บาท 4,000 บาทมีไมค์6ตัวอย่างเงี้ยนะครับ
อะฮะ
ตัว iPod มีไมค์แค่4ตัวนะครับแต่ไอ้โทษไอ้
ครับ
EarPod เนี่ยมีไมค์แค่4ตัวแต่หูฟังที่ผมไปดูเนี่ยไมค์6ตัวแล้วครับครับ
อะฮะ ไมค์6ตัวไอ้หยาอะฮะ
ไมค์6 ตัวคือรอบทิศเลยนะครับแล้วก็สามารถจะตัดเสียงรอบข้างได้นะมีการออกแบบที่ดีเขาก็ไป
ครับ เออ
test
ครับ
ให้เลยนะก็คือในตอนนี้ก็กลายเป็นนักดูช้อปปิ้งออนไลน์ในระดับหนึ่งนะเพื่อจะลองดูทิศทางแต่ยังไม่ซื้อนะครับ
อืม เออ
ยังไม่ซื้อ
อย่าไปเอาเสียงข้างห้องมากันแล้วกัน
ครับ
ก็วันที่11 11นี่อาลีบาบานี่ยอดขาย 2.3 ล้านล้าน
โอ้โฮ หลายล้านล้านเออ
ล้านล้านบาท
ขอโทษนะฮะใกล้กับงบประมาณแผ่นดินเรามากเลย
ครับ
เรา
วันเดียวครับ
3.3 ล้านล้านของมันวันเดียว
เออ ครับ
2.3 ล้านล้าน
เออ
ครับ
แล้วตอนนี้รู้สึกจะเริ่มมีแคมเปญ12.12เข้ามาอีกแล้วนะอาจารย์สุรชัย
ก็เลย ใช่ ก็เลยสงสัยเงี้ยอาจารย์กับพี่บวยครับสงสัย
ใช่ครับ
เออ
ว่า บ้านเรา ยังไงคนในบ้านเรา
อืม
ที่สุดแล้วเรามาหาคนเก่งแบบเขาไม่ได้เนาะ
ครับ
อืม
นะครับทั้งเรื่องแพลตฟอร์มแบบนี้ทั้งเรื่องแพลตฟอร์ม
ครับ
Agoda อะไรเงี้ยนะ
อืม
ครับ
ทั้งเรื่องไอ้
อืม
Booking อะไรอะ
ครับ
อย่างเงี้ยทำไมบ้านเรา
อืม
ใช่ใช่
กลับไม่มีการส่งเสริมสิ่งเหล่า
ครับเขาบอกเรื่องสตาร์ทอัพของเราเนี่ยเป็นอะไรท
ไปี่ ครับ
สู้ใครเขาไม่ได้เลยนะครับใน
อืม
มาเลเซียก็มี Grab นะครับ Grab นี่ของมาเลเซีย
ครับ อะฮะ
นะในอินโดก็จะมี Gojek นะไอ้ Get เดิมซึ่งเปลี่ยนเป็น
อืม
Gojek เรียบร้อยแล้วมาในประเทศไทยกลายเป็น
ครับครับ
Get ไปคนไม่รู้เรื่องเป็น
เออ
Gojek แบบเดิมดีกว่านะครับ
ครับอืม
ครับหรือในฟิลิปปินส์ก็มีนะครับครับ
บ้านเราก็เลยกลายเป็นอะไรไม่รู้เวลาเกาะกระแสตีปี๊บประชาสัมพันธ์นี่เก่งจังนะ
อืม อืม ครับ
ครับ
แต่เรื่องสตาร์ทอัพนี่พูดกันมาจนหูแฉะไปหมดแล้ว
อืม อืม
นะครับมีบรรดา
วันนี้ต้องตัวใครตัวมันครับ
กองทุนเลยมีสำนักงานมีคณะกรรมการ มีมาตรการมีโอ้โหสารพัด
อืม
ครับ
มีสินเชื่อประกาศกันทุกแบงค์เลยโครมโครมโครม
อืม ครับ
พี่บ๊วยเป็นหน้าที่พี่บ๊วยอีกแล้ว ช่วยไปตามผลสัมฤทธิ์หน่อย
อะฮะ
เพราะว่าวันนี้มีสตาร์ทอัพมาหาคนหนึ่งเขาทำมาได้ 6 เดือน6
<chuckles> อืม
ครับ
ครับ
เดือนกว่าอยากกู้เงินไปคุยกับแบงค์แบงค์บอกว่าต้องรอผลประกอบการอย่างน้อย1
อะฮะ ครับ
ปี
เฮ้ยก็ยังไม่ได้ลงทุนอะก็ต้องการทุนไปเดินไปทำ
ใช่ก็นี่ไงบ้านเรา
เออ
ใช่
เป็นอย่างนี้ไง
ใช่
ครับ
บ้านเราเป็นอย่างนี้ไงมันถึงไม่เกิดทั้งสตาร์ทอัพเก่งๆสตาร์ทอัพที่มันทำแล้วมีโอกาสจะจุดพลุ
เออ ครับ อืมอืม
จะเกิด
ครับ
บางแบงก์ก็ร่วมลงทุนแหมคุยโม้ตีปี๊บใหญ่เลยเอาเข้าจริงเนี่ยพี่บ๊วยต้องไปเช็คผลสัมฤทธิ์มาดู
อืม อืม อะฮะ เออ ครับอืม
ทำไมที่บ้านเราที่บอกว่าเราคนเราไม่แพ้ต่างประเทศอะ
ใช่
ทำไมเราไม่มีแอปไม่มีแพลตฟอร์มไม่มีอีคอมเมิร์ซที่เป็น
อะฮะ อืม
center โดยเฉพาะอย่างโรงแรมต่างๆอะไรพวกนี้นะครับไม่มี
อืม ครับเออของมันเหมือนกับของเราเนี่ยเก่งในเชิงของ individual ไง